อย่างไม่มีใครคาดฝันถึงเลยจริงๆนะนี่นะ
ผมกลับมาแล้ว และจะไม่จากท่าชนะไปอีกแล้ว ผมเกิดที่นี่ ผมจะทิ้งแผ่นดินเกิดของผมไปได้ยังไงครับ และเมื่อท่าชนะเดือดร้อน ผมก็ต้องเอาชีวิตของผมเข้าป้องกัน ไม่มีคนไทยเลือดไทยและลูกไทยคนไหนหรอกครับ ที่จะทิ้งแผ่นดินของเราไปได้ ในเมื่อทรายทุกเม็ด ดินทุกก้อนของเราเนี่ย เดี๋ยวนี้ลำพาไม่ใช่ลูกของอาชญากรแล้วนะ แต่ลำพาคือขวัญใจของผม ขวัญใจของนายอำเภอท่าชนะ
เธอไม่รังเกียจฉันหรอกเหรอคะ
ผมจะเกลียดหัวใจของตัวเองได้ยังไงกัน
คุณแน่ใจเหรอคะ ว่าคุณจะรักษาหัวใจดวงนี้เอาไว้โดยที่ไม่เปลี่ยนไปมีดวงอื่นอีก
ถึงศัลยกรรมผู้ชำนาญก็ยังเปลี่ยนหัวใจของตัวเองไม่ได้เลยรำพา ขอให้ผมได้เก็บหัวใจของผมเอาไว้ในอกเถอะครับ
อืม <laughs> น่าอิจฉา
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย